สอบบนสอบล่างสองสอบเนี่ยพอสรุปตอนนี้อะไรครับคไเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองแล้วทำเองแลวครับงานของพี่ริวต้องแบบระดับเฮียทำเลยเฮียทำ น้อยนะฮะเฮียจะทำปก,ปกติจะเป็นลูกน้องทำ <Yeah. S 1> ครับจริงๆตัวน,นี้คือวันนี้เฮียชาญ์จมาอีกเลยลืม <c oughs> แล้วไม่ได้ทำงานลืมอั <c oughs> อนนี้ดันไว้ <c oughs> จริงๆมันต้องใส่ก่อนมันต้องเอานี่ออกอย่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> นะครับพลาสติกมันดันเลยพ <c oughs> ลาสติกเนี่ย ตัดออกน้อยนึงนานๆแต่ก่อนผมก็เป็นช่างปิดนี่แล้วนานตอนนี้จะมาทำเองทำเองลงวิชาลงวิชายอดเลยเสียสุดยอดเออโม่ไหนโม่ไหนเป็นกิดีกว่นะโม่ไหน ถือกล้องเหรอหน้าโม้ด้วยโม้ไอพี่ลิวอ่ะตัวจริงกับในโทรทัศน์มันไม่เหมือนกันเลยเฮียพี่บอกรอใช่พี่บอกแกในโทรทัศน์แกเหมือนอ้วนนะไอหน้าแกใหญ่ๆนะแต่ตัวจริงเนี่ยคนละอย่างเไอผมขับรถมาเมื่อกี้นะเฮียจำไม่ได้เลยครับอันนี้ชมใช่ไหมชมครับชมชมชมฮะโอ้โหเหมือนคุณอ้ําอ่ะไอเฮียเราไปตอนนั้นอ่ะตัวจริงกับตัวในละครต่างกันเยอะเลย เฮียแกหลายเจ้าแล้วครับเนี่ยาดาราแต่ชอบเจ้พี่ติ๊กอ่ะหมู่บ้านเท้าเอ็นเท้าเอ็นเม่งใจอ่ะพี่เฮียพี่ติ๊กกินเสียโอ้โหไม่ต้องห่วงยังไม่ได้ทำอะไรเลยด่ากว่าแล้ว <c oughs> ด่าว่าแกด่าแกด่าขำๆครับเมื่อเจอพี่เสนาหอยด้วยแกชอบแกงแกชอบแกงฮะแกตลกอ่ะแกสอนผมน <c oughs> เป็นวิธีกรอนอ๋อแกเห็นเราอัดคลิปมั้งใช่ใช่ใช่ ชัวร์แล้วนะฮะล็อกละไอ้เหรอปุ๊บอาหยานี่คุณคุณนะพี่ติ๊กก่อนไอ้หยานี่พี่ติ๊กก่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่โยดึงดึงเล่นได้ครับอันนี้อันนี้อันนี้คือแน่นแล้วเดี๋ยวซีนสีตะโพนผมจะยิงสีตะโพนอยู่อ๋อ เแรงมากอันนี้ออกนะอ่ต่ก็แรงมากเดี๋ยวมันจะดูแรงกว่านี้โอ้โหแน่นเลยครับโอเคเบิร์นี่นหะครับไม่ผิดหังเนี่ยใช้ไม่ไดครับเนี่ยทำสามารถจะทำง่ายไหมมันก็มีอายุการใช้งานครับแต่ว่ามันก็ถ้าไม่โดนชนไม่โดนอะไรก็ยาวใช่ก็ยาวครับก็เพราะว่าเขาเขาจะอยู่ในกล่องอยู่แล้วครับมันก็จะทําให้ การที่จะโดนอะไรอะไรชนเนี่ยยากยากยกวิ้นยกวป้นเราเป็นกระแทกวันไหนที่เรามีแบบเรามาตกแต่งบ้านกันแบบมีเฟอร์มีอะไรเข้าเนี่ยเราปิดไปเลยเดี๋ยวนะฮะอันนี้เปิดจากด้านในอีนนี้เรามาดูด้านนอกเปิดยังไงอ่าด้านนอกเราก็จับตรงนี้ใช่ครับที่เดือดกันอ๋อโอเคอ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่อยากให้มันดูดแรงครับผมไม่อยากแกะอันนี้ออก ที่ขนาดดูดไม่แรงก็เนี่ยงัดก้ามงัดก้ามป่องเลยเล็บยงงเล็บยงยาวสวยงามสวยครับมันจะมีที่งัดอยู่ไฟนิดนึงอย่าเี้ยขบคุณครับผมจะเก็บงานแล้วเนาะอันนี้เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับก็ติดติดจริงแล้วพี่เดียวพี่เดียวบอกว่าให้ถ่ายตอนติดตั้งด้วยแล้วกันเอาเลยครับตามสบายครับนะครับพี่เดียวบอกว่าให้ถ่ายตอนติดตั้งด้วยว่าเออมันติดจริงๆ นะครับไม่ใช่ว่าเออมารีวิวเฉยๆอะไรนี้เนาะเรามาติดจริงๆเนี่ยสินค้าเราจริงๆนะครับมาแล้วก็คลิปนี้ยาวมาตั้งแต่แกะติดนะครับกี่นาที25่ครับโอ้ทนายเฮียทำเองมีสิเองนะโอ้โหโอ้โหออกกล้องก่ะนโอเคนะครับโอเคก็เนี่ยเดี๋ยวเทปนี้ก็แค่นี้นะครับนี่คือเทปติดตั้งงานครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดีครับครับ โอเคผมจะได้ขอพี่ดิวเครียบนึงเครียบปะรูดไปเลยพี่เจ้าเดินแล้วครับโอเคหวัดดีครับหวัดดีพี่ดิวครับขอบคุณนะฮะสำหรับมุ้งจีบร้อยล้านนะครับของพี่ชันชัยนะฮะใช้ดีครับเป๊ะนะฮะติดต่อติดตั้งก็ง่ายนะครับผมลื่นแล้วก็คุณภาพดีด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบ มาติดตั้งให้นะครับติดตั้งให้นะครับมีขอบคุณพี่มากเครับผมใครสนใจก็ติดต่อมืออาชีพแบบพี่ชันชัยได้นะครับนี่ขอบคุณครับผู้ชมทุกท่านมากครับสวัสดีครับ